ธรรมะสวัสดีค่ะเด็กๆมาพบกับครูเจี๊ยบอีกแล้วนะคะกับรายวิชานาฏศิลป์ค่ะนะคะในชั่วโมงที่แล้วจำได้ไหมเอ่ยครูเจี๊ยบสอนอะไรหนูไป จำได้ใช่ไหมคะในเรื่องของมารยาทในการชมการแสดงนาฏศิลป์และละครค่ะและมาในชั่วโมงนี้ครูเจี๊ยบจะมาสอนในเรื่องของนาฏยศัพท์และภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทยค่ะ อ้าวมาเลยค่ะเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะคะ อ้าวตัวชี้วัดนะคะแสดงนาฏศิลป์และละครง่ายๆค่ะ ต่อมาค่ะผังสรุปการเรียนรู้นะคะผังสาระการเรียนรู้ขออภัยค่ะในความรีบของครูเจี๊ยบเองนะคะ ในเรื่องของนาฏยศัพท์และภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทยนี้นะคะเราจะเรียนอยู่2เรื่องด้วยกันคือเรื่องนาฏยศัพท์เรื่องนึงแล้วก็เรื่องภาษาท่าเรื่องนึงซึ่งมันมีท่ารำที่ค่อนข้างน้อยนะคะตามหนังสือเลยนะคะต่อมาค่ะ นักเรียนจะสงสัยไหมว่าอ้าวครูเจี๊ยบทำไมอ่ะหนูเรียนปไหนปไหนก็ต้องมีนาฏยศัพท์กับภาษาท่าเลยแต่ละชั้นปก็จะมีความยากและความง่ายที่แตกต่างกันถูกไหมคะพอขึ้นมาป.6 เนี่ยความยากก็จะเพิ่มขึ้นนะคะเป็นท่าที่ เชื่อมต่อกันเยอะขึ้นนะคะถ้าจะเป็นป.4 เนี่ยก็จีบคว่ำจีบหงายตั้งบนตั้งหลังอันนั้นคือเราทำได้แล้วเราพอรู้แล้วใช่ไหมคะแต่ทำสวยไม่ทำสวยนั่นคือขึ้นอยู่กับการฝึกการได้ปฏิบัติบ่อยๆนะคะ เอาเราไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยค่ะว่านาฏยศัพท์คืออะไรกันจำได้ไหมเอ่ยนักเรียนน่าจะจำได้นะเรียนมาตั้งนานแล้วเนาะเรียนมาหลายครั้งแล้วใช่ไหมคะอ้าวนาฏยศัพท์นะคือนะคะนะคือเป็นนักคือแล้วนะคะตอนนี้ นาฏยศัพท์นะคะเป็นคำที่ใช้เรียกชื่อกริยาท่าทางนะคะในการฝึกหัดนาฏศิลป์ไทยนะคะเช่นจีบตั้งวงประเท้าจดเท้านะคะซึ่งนาฏยศัพท์เป็นพื้นฐานที่ใช้ในการไล่รำเป็นแบบแผนค่ะก่อนที่เราจะไปปฏิบัติภาษาท่าได้นั้นเราต้องเรียนนาฏยศัพท์ก่อนว่าการจีบการปะเท้าการจดเท้ามันเป็นยังไงนะคะแบบนี้เป็นต้น ต่อมาค่ะท่าที่1ของในช่วงชั้นป.6 นะคะท่าที่1คือท่ารัดคอเขาบอกว่าการรัดคอเนี่ยเป็นท่ารำที่ใช้ในช่วงไหล่และคออ้าวไหล่และคอเรานะคะการรัดคอเนี่ยจะรัดคอข้างใดข้างหนึ่งก็ได้ถ้าจะรัดคอข้างซ้ายก็ต้องกดไหล่ขวาถ้ารัดคอข้างขวาก็ต้องกดไหล่ซ้ายนะคะเขาบอกว่า ต้องกดไหล่ขวาลงขณะที่คอตั้งตรงนะคะหน้ามองตรงเอนศีรษะไปทางด้านซ้ายกดไหล่ซ้ายเอียงศีรษะไปทางด้านซ้ายแต่กดไหล่ขวาลงใช่ไหมคะให้ความรู้สึกเส้นคอด้านข้างเนี่ยตึงพอประมาณถ้าจะรัดคอข้างขวาต้องกดไหล่ซ้ายลงในขณะที่คอตั้งตรงหน้ามองตรงเอนศีรษะไปทางด้านขวานะคะ ถ้าจะรัดคอข้างขวาให้กดไหล่ซ้าย เอนศีรษะไปทางด้านขวาไหล่กับศีรษะ ให้เอนไปข้างเดียวกัน อย่างเช่น กดไหล่ซ้ายเอียงศีรษะซ้าย แต่กดไหล่ขวาให้มันดูตึงๆ คอตึงๆ พอประมาณ ไม่ใช่ตึงจนเส้นเอ็นคอขาด อันนี้ไม่ใช่นะคะ พอประมาณ พอสวยพองามนะคะ ดังในรูปเลย เห็นไหม ดังในรูปเลยนะคะ เอียงศีรษะกับไหล่ข้างเดียวกัน แต่กดไหล่อีกข้างลงนะคะ เขาบอกว่า ท่ารัดคอเนี่ยท่ารัดคอเนี่ยค่ะ ท่ารัดคอส่วนใหญ่จะใช้กับตัวละครที่เป็นตัวนางนะคะ ตัวนางก็คือผู้หญิงนี่เองนะคะ ตัวละครที่เป็นตัวนาง ต่อไปค่ะ การขยันเท้า ท่าที่2คือการขยันเท้า การขยันเท้าเป็นท่ารำที่ใช้ในการเคลื่อนที่ของตัวละครนะคะ การขยันเท้าขวา ให้วางเท้าขวาไว้ข้างหน้า เท้าซ้ายอยู่ด้านหลัง เปิดส้นเท้าขึ้น เป็นลักษณะการวางด้วยจมูกเท้า จมูกเท้าคือตรงนี้ ตรงนี้ เขาเรียกว่าจมูกเท้านะคะ เมื่อจะเคลื่อนที่ใช้จมูกเท้าขยันนะคะ เท้ายันพื้น เท้ายันพื้นขยับเท้าขวาขึ้นพ้นพื้นนะคะ เล็กน้อยเมื่อวางเท้าขวาลงพื้น ยกเท้าซ้ายขึ้นจากพื้น เล็กน้อยแล้ววางลง ทำสลับกันถี่ๆนะคะ เหมือนกับการย่ำเท้าที่สำคัญต้องวางเท้าไว้ด้านหน้าและด้านหลัง โดยใช้จมูกเท้ายันพื้นเป็นสำคัญค่ะ นะคะ เอามาดูการขยันเท้าซ้าย ให้วางเท้าซ้ายไว้ข้างหน้า ขยันเท้าต้องมียืดยุบอยู่เสมอ สำหรับตัวพระต้องเปิดเข่านะคะ เปิดเข่าคือนี้ เปิดเข่า ถ้าเป็นตัวนางจะหนีบเข่าแบบนี้ ถ้าเป็นตัวพระจะเปิดเข่านะคะ พอสมควรค่ะ อันนี้คือท่าขยันเท้า ต่อมาค่ะ ท่าป้องหน้านะคะ ป้องหน้า นี่ท่าป้องหน้า ตัวนาง ตัวพระนะคะ การป้องหน้าเป็นท่ารำที่ใช้มือ ลักษณะการใช้มือคือตั้งมือหรือตั้งวงระดับสายตานะคะ แล้วหักเข้าและหักข้อมือไปทางฝ่ามือ หักข้อมือไปทางฝ่ามือ มักใช้มือเดียว ส่วนใหญ่ใช้มือซ้ายป้องหน้า ใช้มือซ้ายป้องหน้านะคะ เป็นการบอกว่ามาถึงที่หมายหรือต้องการให้ดนตรีจบการบรรเลง การป้องหน้าใช้ได้ทั้งการยืนและการนั่งของตัวละครค่ะ อันนี้คือท่าป้องหน้านะคะ ต่อมา ในเรื่องของนาฏยศัพท์ครูเจี๊ยบให้มาอยู่แค่3ท่าเท่านั้นนะคะ นาฏยศัพท์คือศัพท์ที่ใช้เรียกชื่อกริยาท่าทางทางด้านนาฏศิลป์ไทยเพื่อเป็นแบบแผนใช่ไหมคะ ก็จะมีท่าอะไรบ้างที่ครูเจี๊ยบให้ไปมีลักคอ มีขยันเท้า มีป้องหน้า ถูกต้องไหมคะ ต่อมาคือ ภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทย ภาษาท่าทางจะแตกต่างกันยังไงมาดู เขาบอกว่าเป็นการนำท่าทางการเคลื่อนไหวอารมณ์ การแสดงออกที่แตกต่างกันของมนุษย์มาประดิษฐ์เป็นท่าทางในการให้สวยงามมีรูปแบบมาตรฐานมากขึ้น ทำให้สามารถสื่อความหมายนะคะ ให้ผู้ชมเข้าใจว่าภาษาท่านั้นหมายถึงอะไรนะคะ ก็คือการแสดงท่าทางการเคลื่อนไหวแทนการพูดนั่นเองนะคะ มาดูค่ะครูจะมีท่าอะไรบ้าง มีท่ากีดกันนะท่ากีดกันมีผู้แสดงหญิงและผู้แสดงชาย ผู้แสดงหญิงและผู้แสดงชาย เขาบอกว่าผู้ชายเนี่ยต้องกางแขนออกสองข้างในระดับไหล่ลองสิกางแขนออกสองข้างในระดับไหล่เอียงศีรษะไปทางซ้าย ผู้หญิงล่ะคะผู้หญิงมือซ้ายตั้งวงเหยียดแขนตึงนะคะ มือซ้ายนะ มือซ้ายตั้งวงเหยียดแขนตึงระดับไหล่ให้ขนานกับแขนขวาของผู้ชาย ให้ขนานกับแขนขวาของผู้ชายนะคะ มือขวาตั้งวงระดับชายพกหรือสะดือของหนูนั่นเองนะคะ หัวหรือศีรษะหันขอโทษนะคะ หันศีรษะเข้าหาฝ่ายชาย คือเอียงมองหน้าฝ่ายชายนะคะ อันนี้คือท่ากีดกัน ต่อไปค่ะ ท่าที่2ที่ครูเจี๊ยบนำมาให้คือท่าสอนศิลป์หรือท่ายิงธนูนะคะ ท่าสอนศิลป์หรือท่ายิงธนูนี้นะคะ ผู้แสดงฝ่ายชายเนี่ยแขนซ้ายเหยียดตึง แขนซ้ายเหยียดตึง มือซ้ายตั้งวงระดับไหล่ มือขวาจีบปกข้าง เอียงศีรษะขวานะคะ เท้าขวาวางกับพื้น เท้าซ้ายยกขึ้นตั้งฉาก กับพื้นนะคะ ยกขึ้นเล็กน้อยให้มันตั้งฉากกับพื้น โดยใช้ส้นเท้าจรดที่ขาอีกข้างหนึ่งในระดับหน้าแข้งในลักษณะเดียวกับขา ต่อไปมาดูฝ่ายหญิงนะคะ ฝ่ายหญิง มือปฏิบัติเช่นเดียวกับฝ่ายชายมือฝ่ายหญิงและฝ่ายชายเหมือนกันเลยนะคะ แต่ก้าวไขว้เท้าขวา ก้าวเท้าขวามาไขว้นะคะ และเท้าซ้ายวางหลังเท้าซ้ายวางหลังแบบนี้นะคะ โอเคไหมคะฉะนั้นครูเจี๊ยบสอนไม่นานและก็ไม่เยอะแต่เราจะให้เราเนี่ยไปทำแบบฝึกหัดในหนังสือที่เราได้ไปนะคะก็คือวันนี้ครูเจี๊ยบสอนในเรื่องภาษาท่าและนาฏยศัพท์นาฏยศัพท์ก็มีท่าลักคอท่าอะไรอีก ท่าลักคอ ท่าขยันเท้าและท่าอะไรนะสุดท้ายนะ ลักคอขยันเท้าอะไรอีกเนาะ อะไรคะนักเรียน ลักคอขยันเท้า ป้องหน้าใช่ไหมคะครูเจี๊ยบก็ลืมเนาะสอนมาใช่ไหมถ้าเราไม่ทบทวนเราก็จะลืมอ้าวมีขยันเท้า มีลักคอมีป้องหน้าอันนี้เป็นนาฏยศัพท์แล้วส่วนอันนี้ล่ะคะส่วนภาษาท่าล่ะมีท่าอะไร ท่า กีดกันและท่าสอนศิลป์ถูกต้องค่ะเก่งมากงั้นเรามาสรุปพร้อมกันเลย มาสรุปหนึ่งรอบจะให้สรุปสองรอบมาดูสรุปนาฏยศัพท์และภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทยนะคะสรุปสาระสำคัญนะคะนาฏยะคือศัพท์ที่ใช้เรียก ท่าทางในการไล่ลำเป็นพื้นฐานในการแสดงนาฏศิลป์ นะคะอันที่สองภาษาท่าก็คือภาษาท่าเป็นท่าทางที่ใช้ในการไล่ลำเพื่อสื่อความหมายแทนการพูดเห็นไหมที่คุณเจี๊ยบบอกใช่ไหมคะในการแสดงนาฏศิลป์ทำให้ผู้ชมเข้าใจการแสดง นะคะอันนี้คือสรุปตั้งแต่เราเรียนมาเนี่ยมันคือ นาฏยศัพท์คือศัพท์ที่ใช้เรียกทางด้านการไล่ลามเป็นพื้นฐานในการแสดงนาฏศิลป์ส่วนภาษาท่านั้นเป็นการไล่ลามเพื่อสื่อความหมายแทนการพูดนะคะคือใช้ท่ารำสื่อความหมายแทนการพูดนะคะ ต่อมาค่ะ ครูเจี๊ยบจะสั่งงานนะคะกิจกรรมเรื่องนาฏยศัพท์และภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทยนะคะก็คือให้นักเรียนเนี่ยทำแบบฝึกหัดหน้าที่70นะคะคำชี้แจงเขาบอกว่าให้นักเรียนอ่านข้อความที่กำหนดแล้วนำนาฏยศัพท์และภาษาท่าเนี่ยเขียนเติมลงในช่องว่างให้สัมพันธ์กับข้อความนะคะหน้าที่70มันจะมี ข้อความให้นักเรียนนะคะแล้วนักเรียนไปเลือกลงนะคะว่ามันเหมาะกับอะไรอย่างเช่นตัวอันแรกคือการแสดงอาการขัดขวางนี่เหมาะกับท่าอะไรนะคะแบบนี้เป็นต้น หน้าที่70นะคะแต่ให้นักเรียนทำด้วยครูจะไม่อยากสั่งงานเยอะเพราะว่าหนูวันหนึ่งหนูเรียนตั้งกี่วิชาทุกวิชาก็มีการบ้านถ้าไม่สั่งเลยนะคะงานครูเจี๊ยบก็จะไม่คืบหน้ากิจกรรมนักเรียนก็จะไม่คืบหน้าพอถึงเวลาเปิดโรงเรียนได้นะคะนักเรียนก็จะต้องทำการบ้านที่หนักมากนะคะก็เลยค่อยๆไปนะลูกอย่าซีเรียสนะคะ สรุปอีกรอบนึงค่ะในชั่วโมงนี้ครูเจี๊ยบมาสอนในเรื่องของนาฏยศัพท์และภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทยใช่ไหมคะถูกต้องแล้วค่ะสอนในเรื่องนาฏยศัพท์นาฏยศัพท์คืออะไรคือศัพท์ที่ใช้เกี่ยว เรียกท่ารำในการไล่รำเป็นพื้นฐานในการแสดงนาฏศิลป์ใช่ไหมคะซึ่งมีท่าอะไรบ้างนะที่วันนี้ครูเจี๊ยบสอนไปมีท่า ลักคอมีท่าขยันเท้ามีท่าป้องหน้าถูกต้องไหมคะจำได้ไหมอันที่สองค่ะภาษาท่าค่ะภาษาท่าเป็นท่าทางที่ใช้ในการไล่รำเพื่อสื่อความหมายแทนคำพูดในการแสดงนาฏศิลป์ทำให้ผู้ชมเข้าใจการแสดงได้มากขึ้นมีท่าอะไรบ้างนะมีท่า กีดกันและท่า สอนศิลป์หรือท่ายิงธนูนั่นเองโอเคไหมคะ ในชั่วโมงนี้ครูเจี๊ยบก็มีเนื้อหามาฝากนักเรียนเพียงเท่านี้ไม่ต้องซีเรียสนะคะแต่ก็ขอให้เข้ามาดูบ้างนะคะบางคนที่ยังไม่ดูก็ไม่เป็นไรนะคะเปิดเรียนมาเราจะได้มา ปรับใช้นะคะเราจะได้มาตามเพื่อนทีหลังแต่คนที่ มีเวลาได้ทำงานนะคะนักเรียนก็ทำเลยนะคะโอเคไหมคะในชั่วโมงนี้ ค่ะครูเจี๊ยบไม่มีอะไรแล้วนะคะในชั่วโมงนี้ ครูเจี๊ยบขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ค่ะพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ ธรรมะสวัสดีค่ะ